สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับไมโครโฟนนะครับไร้สายนะครับ ที่ผลิต ในประเทศจีนนะครับ แต่ว่ากล่องนะครับ ของเขานี่ดีมากเลยนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมารีวิวว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างนะครับหลังจากซื้อมานะครับอันนี้ซื้อในราคานะครับ สองร้อยห้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับพร้อมส่งแล้วก็ แล้วก็ อันที่จริงผมไม่ได้สั่งยี่ห้อนี้แต่ว่าทางร้านเขาของขาดหมายถึงว่าของเขาสั่งแล้วมันมันไม่ไม่มีนะครับคือเขาช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเขาก็เลยอาจจะสั่งไปแล้วทาง ร้านสาขาที่เขาผลิตเนี่ยนะครับ มันส่งของไม่ทันหรือว่าผลิตไม่ทันยังไงไม่รู้ ไอ้ที่ผมสั่งมันเขาก็เลยส่งตัวนี้มาแทนนะครับซึ่งราคาก็ได้ราคาเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เลย วันนี้ก็เลยมาดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ ครับข้างในก็จะแถมนะครับ ซอง ซองใส่นะครับ ทองใส่มานะครับ ก็ดีครับสวยดีนะครับ มาตรฐานดีนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเก็บนะครับล็อกไว้อย่างดีกันกระแทกนะครับกันขยับเขยื้อนนะครับโฟมอย่างดีเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีนะครับสายชาร์จครับผม อันนี้สายชาร์จนะ สายชาร์จ นี่น่าจะเป็นสายชาร์จส่วนในตัวชาร์จนี้ก็น่าจะใช้กับ โทรศัพท์นะครับของโทรศัพท์นะครับได้เลยนะครับไอตัวตัวนี้ นะครับ นะครับ รูปลักษณ์ภายในก็ จะ มีลักษณะอันนี้ตัวใหม่นะครับจะมีลักษณะแบบนี้ นะครับนี่ตัวใหม่ นะครับไม่ระบุยี่ห้อครับ อ่านะครับ ก็น้ำหนักก็ ก็หนักพอสมควรนะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ตัวส่งสัญญาณนะครับ จากมือถือนะครับไปหาใหม่นะครับ นี่นะครับแต่ส่วนนี้ ก็คงจะ น่าจะเป็นอะไร รูปลักษณ์ของมันนะครับ นี่นะครับ ก็น้ำหนักก็หนักหนักอยู่นะครับแต่ก็ สามารถเสียบกล้องได้นะครับไม่หนักเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับอ๋อ แล้วก็แถม แจ็คนะครับแจ็คตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าเอาไว้ใช้ กับ เครื่องเสียงนะครับที่สามารถร้องคาราโอเกะได้แล้วก็สามารถ ใช้เป็นไมค์ในการสอนได้นะครับ นะครับมันจะมีที่สังเกตคือถ้าเป็นแจ็คใส่หูฟังมันจะมีอันนี้ไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ดำๆนี่นะ มีสามขีดครับแต่ตัวนี้มันมีสองขีด นะครับ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรตัวแปรสัญญาณจาก ตัวเครื่องเสียงนะครับมา เข้าใหม่เวลาใส่เราก็จะเสียบต่อกันอย่างนี้ครับเนี่ยครับความแตกต่างของมันนะครับ นี่ครับอันนี้คือ สามารถ เข้ากับนั่นนะครับเข้ากับมือถือได้แล้วก็ เป็นตัวเข้ากับ สัญญาณได้นะครับแต่ตัวนี้ เขาจะเสียบต่ออย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็ไปเสียบกับ อ่า ไอเครื่องเสียงเพื่อร้องคาราโอเกะอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ไปลองดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็มาแค่นี้ครับห้าร้อยบาท นะครับ ถือว่า ก็ น่าจะคุ้มอยู่นะครับ นะครับต่อไปเราจะมาดูข้างในว่ามีอะไรอ๋อนี่ครับ อันนี้คือคู่มือครับ คู่มือนะครับ คู่มือเขาก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ ภาษาจีนนะครับแล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับข้างในนี้ภาษาปากีสภาษาปากีสนะครับ อ่านะครับ มันก็จะแนะนำนะครับระบบการใช้มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี อันแรกนี้ มีสามารถนะครับ อันแรกนะครับ เนี่ยตัวใหม่นี่สามารถ เร่งเสียงนะครับคือวอลลุ่มได้นะครับเพิ่มลดได้นะครับเออนี่นะครับเพิ่มสามารถเพิ่มลดได้ แล้วก็ ข้างๆก็จะมีอะไรนะ key M key M key นี้น่าจะเป็น ตัวเปิดปิดนะครับเปิดปิดก็คืออาจจะเป็น ประมาณแบบว่าเวลาเราจะตัดเสียงครับพูดไปแล้วเอ๊ะช่วงนี้เราไม่อยาก ไม่อยาก ให้มันได้ยินเสียงเราก็ตัดเสียงเราไปนะครับกดตัวนี้ตัดเสียงเราไปนะครับส่วนช่องนี้ก็เป็น ช่อง อ่าชาร์จนะครับ ชาร์จไฟนะครับ โดยประมาณน่าจะชาร์จไฟนี้ ตามที่ผมได้แปลจากตรงนี้นะครับมันจะใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ เวลาชาร์จไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้จะจะ ถ้ามันมันก็จะงงๆหน่อยแต่ถ้าว่า เวลาชาร์จในไฟจะเป็นสีแดงสีแดงนะครับแต่ถ้า มันเต็มนะครับไฟสีแดงมันก็จะดับไปเลยนะครับเออนี่จะงงๆหน่อยเพราะว่าผมก็ลองชาร์จมันดูแล้วนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมนี่ก็เหมือนกันเนี่ย เนี่ยครับ เอ็ม คี นี่ครับอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ นี่เปิดปิดนะครับ นะครับ เวลาเปิดนะครับ อ่าเปิดนี่จะกดตัวนี้นะครับกดกดตัวนี้อันนี้เราเข้านี่เลยนะครับ กด off on เนี่ยนะครับเปิดพร้อมกันนะครับ ง่ายมากเลยครับ แล้วก็ปล่อยครับ นี่ครับ ปล่อยปุ๊บนะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับกระพริบเนี่ยนะครับสังเกตง่ายๆนะครับอันนี้คือติดแล้วนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับผม เสียบเข้าไปกับ ตัว รับมือถือเราเลยนะครับคือช่องหูฟังเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็ สามารถคุยได้เลย แต่มีอีกข้อหนึ่งนะครับที่ ผม อยากแนะนำนะครับว่า ไอ้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าบางมือถือบางรุ่นนะครับมันสามารถที่จะ เสียบเข้าไปเลยหรือ บางรุ่นมันไม่รองรับนะครับไม่รองรับไอ้ตัวไมค์เนี่ยนะ เราต้องไปโหลดแอปนะครับแอปก็คือเป็นแอป Camera นะครับซึ่งเป็นแอปกล้องนะครับ ที่จะ มา มาเชื่อมสัญญาณกับตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้นะครับ ถ้าบางรุ่นถ้ามือถือมัน ดีหรือว่ามือถือที่มัน รับได้นะครับมันก็สามารถที่จะ ต่อกับตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อันนี้เจอกับตัวเองนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้ เราก็ต้องไปโหลดแอป Camera แล้วก็ตั้งค่าตั้งอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เวลาคุณจะใช้ถ่าย คลิปหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับเพื่อให้ เสียงมัน ออกมาชัดเนี่ยก็ต้องถ่ายผ่าน แอป Camera นะครับแทนนะครับแทนไอ แอปหลักของมือถือนะครับอันนี้ก็ ก็ก็บอกกันนะครับว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะไอตัวนี้นะครับแต่ถ้าบางใครที่เอามาใช้แล้วก็คือเสียบได้เลยก็ไม่มีปัญหาครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ที่จะพูดถึงอะ ไมค์ตัวนี้นะครับมันเหมาะมันเหมาะตรงที่ว่าเวลาเรา ถ่ายนอกสถานที่นะครับมันมันจะทำให้สะดวกสบายนะครับแล้วก็เสียงก็น่าจะจะดีครับดีผมก็ว่าดีดีอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไง ผมจะ ทดลองให้ดูนะครับว่าเออเสียงมัน ไกลขนาดไหนแล้วก็ระยะขนาดไหนแล้วก็ เสียงมันชัดไหมนะครับ นะครับเพราะว่าในคู่มือนี้เขาพูดบอกว่า ประมาณ ห้าสิบเมตรหรือ สามสิบเมตรนะครับ จะลองลองรับเสียงเราได้ชัดเจนมากนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับผม ครับตอนนี้ผมก็นะครับได้ เปลี่ยนนะครับเป็นการใช้ไมค์ตัวนี้แล้วนะครับว่า มันจะให้เสียงชัดแล้ว สามารถอยู่ไกลได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้นะครับ นี่มาลองดูนะครับ นะครับ หนึ่งนะครับสอง สามสี่ ห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมสิบสาม นะครับ นะครับมันก็ นะครับประมาณตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้ประมาณ สัก สาม ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับยี่สิบ สามสิบเมตรนะครับ นี่นะครับในระยะนี้นะครับไม่รู้ว่าสัญญาณของไมค์ตัวนี้นะครับยังรับได้หรือเปล่านะครับผม นี่ก็ นะครับ นี่ผมกำลังเดินกลับมานะครับว่าเดี๋ยวเรามา นั่นกันว่ามันจะขนาดไหนนะครับ นะครับ นะครับเราสามารถ ออกนอกสถานที่ได้เลยครับถ้าว่า นั่น เราต้องการแบบถ่ายนะครับโอเคครับผมก็คงจะ แค่นี้นะครับสำหรับการทด นะครับทดสอบใหม่นะครับ